คือของพวกผมเขาไม่ระเบิดไงเขาพุ่งตามเข้ามาเลยอ่ะ
เขาจงใจแบบขับออกไปไกลๆแล้วแบบใช้ความเร็วเพื่อทำบัฟแบบพุ่งเข้ามาในบ้าน
คือภาพมันไม่โหลดอ่ะภาพมันไม่โหลดอ่ะ
คืออาสาเหรอ
ตำรวจสายสี่แหละคือเขาจับผมใช่ไหมผมนั่งอยู่บนรถแล้วเนี่ยแก๊งผมเนี่ยขี่มาขี่แบบเฉียวแบบชนนิดเดียวอ่ะเขานั่งด่าบนรถเลยเฮียแม่งชนกูทำเฮียไว้เดี๋ยวกูทุบแม่งเลยควายนั่งด่าแล้วผมก็นั่งอยู่บนรถผมผมก็ถามฮัลโหลครับตำรวจ ผมก็ถามว่าอันนี้ด่าใครครับตำรวจอ๋อเปล่าครับด่าตำรวจกันเองครับว่าฮะ มึงเพิ่งชนกับพวกกูเมื่อกี้มึงด่าเสียหลักเลยแต่แบบมึงไปโพสต์ด่าพวกกูข้างนอกไอ้เหี้ยแต่ข้างในไม่สามารถทำอะไรได้
มีก็มีผมก็เดินไปบอกแล้วว่า มีทางฮิโรชิโทรมาแล้วว่ากำลังจะเดินทางมานั่นเอง
เมื่อกี้มีเคสใกล้เอ่อประมาณ ห้าหก เคสอะพี่ตาแต่ว่าอันนี้ก็เอามาชุบเลย
แต่ซึ่งซึ่งถ้าถ้าเกิดเป็นทางตอนนั้นบอกก่อนว่าในการคุยจะจะจบกันตอนไหนจะเล่นกันสองนาทีอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเราต้องตกลงกันเข้ามาเองตรงนี้สภาไม่สามารถไปรับทำให้หรือประกาศตามเวลาได้แต่สิ่งที่ แต่สิ่งที่ผมเห็นว่ามันไม่สมควร มันมีคำพูดจากโจรที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าตัวผมเองความรู้สึกมันไม่โอเคอ่ะเดี๋ยวน้องน้องน้องสภาที่ได้ยินอ่ะเชิญหน่อยคนไหน เขาเป็นที่เขาเขาพูดยังไงนะตอนที่เราเดินไปบอกว่าเดี๋ยวจะยุติเลยไหมอะไรเงี้ย ว่าปรับวงใหม่
หนูเป็นคนเดินมาบอกพวกเขาค่ะแล้วหนูว่าวิ่งออกมาไม่ได้ยิน
ใครไปพูดอะไรปะเนี่ยใครไปพูดใครไปด่าอะไรสภาป่ะเนี่ย
ไปบอกเขาว่าอะไร
หนูบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้เราได้มีการตกลงกันหรือยังครับว่าจะจบแบบตีสอง
อ่าอ่าพากันมาจบหรือยังอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
แล้วเขาพูดว่าอะไรเวนดี้
เขาพูดเชิงประมาณว่าเป็น เป็นคนพูดเองอีเหี้ยอะไรสักอย่างค่ะพอดีหนูเดินเล่นอยู่พอดีแถวหน้าตู้ค่ะแล้ว
มันไม่สะดวกใจตรงไหนหรือเปล่าครับโจรคนไหนพูดอะครับ ตรงนี้มันโทษไม่หนักนะมันปรับล้านเดียวแต่ว่า
อันนี้ใครพูดอะพี่
สองคนเมื่อกี้ครับสองคน
ไม่ไม่แล้วพูดไม่เงียบดิ พูดทำไม กูเคยสอนเหรอ
โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนลั่นโดนลั่น
อาจารย์เนี่ย พวกอาจารย์โรงเรียน
ให้ปรับ
ปรับเลยครับยัดบินไปเลย
เราก็ด่ากันเองเหมือนกันเนี่ย
อ่ะทีนี้ทั้งสองฝ่ายอ่ะอธิบายมุมมุมตรงเข้าใจอาจจะเป็นการ <coughs> คุยกันเองคุยกันเอง ก็แล้วมันมีเป็นเรื่องของวงไม้อะไรเงี้ยแต่ว่านิดนึงทีเราน้องได้ยินก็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 เฟลอะก็เฟลแต่เราก็ไม่ได้ละเอียดอ่อนขนาดนั้นเราก็ไม่ได้โตมาด้วยกลีบกุหลาบหรอกเราก็เราก็รับได้ อยู่รอจนพวกท่านจบจะได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อ้าวทั้งสองฝ่ายจบแล้วมัน มีอะไรยังไงกันหรือเปล่าจะคุยอะไรกันหรือเปล่าทางทางทางโจรมีไหมฮะ
ถ้าเป็นของพวกผมไม่ไม่ไม่น่ามีอะไรครับพี่ต้าอันนี้สนุกมากครับสนุกมากครับ
ไม่มีแต่ แต่มันไอ้มันแบบว่า เรื่องคำพูดนิดเดียวแบบ ถ้ามันอาจไม่ใช่แก๊งผมผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงไง
เออโอเคเจ็ดแป๊บนึงไอใครที่ด่าเขาอะ ใครที่ด่าเขาด่าหลุดอะออกมาดิใครด่า
จะมีพวกแบบว่าเย็ดแม่
เออ
ลูกกะหรี่อะไรพวกนั้น
มีพี่มีมีมีของผมมี
อันนี้ใครด่า
ไอ้หน้าหีอ่ะเอาใครไม่รู้อะ
โอ้โหเต็มบบเลยดีกว่า มึงออกมาดิมึงออกมาดิใครด่าเขาว่าออกมามาขอโทษเขาดิ
อันนี้อันนี้อันนี้ตอนตอนพี่ชาย
อันนั้นอันนั้นลุงโทนี่หรือเปล่าครับ
ใช่ผมไหมใช่ผมพูดไหมพี่ชาย
ขอโทษไปขอโทษ ใคร
ไม่รู้เหมือนกันครับตอนนั้น
ไม่เป็นไร
มึงรู้ตัวมึงก็ออกเลยดิ
เออมึงรู้ตัวเองอยู่ ใครด่าหลุดอะมึงออกมาขอโทษเขาเลยอันเนี้ย
ไหมเนี่ย
หลุดเหี้ยอะไรก็ไม่เคยด่า
ทั้งคู่แล้วก็มีทั้งเรื่องรถรถชนด้วยมีมีเยอะจริงๆก็มาว่ามาคุยขอโทษขอโทษ
ที่เลเบลอะ
ถ้าถ้าถ้าฟังผมมีแบบไปชนคนหรือว่าอะไรก็ขอโทษด้วยครับหรือว่ายังไง
เหมือนกันครับขอโทษเหมือนกันครับขอโทษเหมือนกันครับ ผมว่ามันมันมันทั้งคู่แหละ สนุกมากครับโจนสนุกมากครับไงขอโทษด้วยครับอะไรที่ล่วงเกินไปขอโทษด้วยครับ
เช่นกันครับพี่เช่นกัน
เออติดติดกับตำรวจเหมือนกันพี่ติดกับตำรวจเหมือนกันพี่
ตลออาสาตลออาสา
ติดกับตำรวจมากเลยครับอยากกระทืบตำรวจมากครับตอนเนี้ย
เดี๋ยวขอทางโจรก่อนทางโจรขอมีอะไรบ้างครับทางตำรวจซ้อนมามาจดหน่อยเร็ว
ตำรวจสายสี่ครับ
เหรียญทองเหรียญหมักมาให้พี่มา
อะไรอ่ะ ไอ้ตำรวจสายสี่ไอ้ที่ชื่อเด็กปีเตอร์
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เหรียญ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 สี
อันนี้หมายถึง
ทำอะไรได้
อะไรนะวออะไรนะ
ทั่วไป
เดี๋ยวกูบอกเขาเอง
โอเคโอเค อธิบายเขาแล้วกันวอกูอธิบายเขาแล้วกันเรื่องตำรวจอะ
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเป็นอาสาจากสายสี่
เอาเสียงขนาดนั้นเนาะ
โอ้โหมันรู้อยู่แล้วครับมันรู้อยู่แล้วสภา
ทำไมทำไมทำไมทั้งสองฝ่ายถึงมี อะไร
ลุงกระทืบ
มันมันต้องเป็นมันอ่าเขาก็ต้องช่วยโจรทำไมโจรไม่โอเคอ่ะหมายถึงว่าเขาเขาก็ไปช่วยเช็คเคสเราหรือยังไง หรือแบบ หรือว่าช่วงไหนเมื่อวานหรือวันนี้
ทั้งสองวันเลย
โจรมีเหตุการณ์อะไรก็ลองเล่าให้พี่ต้าฟัง
ทางโจรเล่าก่อนก็ได้ค่ะ
เล่าไปตามเหตุการณ์
แต่แต่ผมคมจากนั้นบอกก่อนตอนนี้แหละ
สวยมากน้อง พี่ก็คมนะไอ้ไฟท้ายพี่เอาให้เป็นสิบเลยนะไฟนั้นนะ
ใช่เหรอผม
ลั่นจัดเลยนะน้อง
รถตกบานเลยบนไฟผมบนไฟอ่ะ
โอ้โหโหดไปน้อง
ผมรออะไร แต่ลากโม่ที่ถ่ายผมว่าโหดแล้วควายอ่ะ
รถตำรวจมันโหดแล้วตอนเนี้ย
อืมลากอยู่ไม่ค่อยได้หรอก
ไล่บัมไล่บัมคนนอก
ใช่ไล่บัมไล่ยิงผมผมก็บอกวงตอนแรกเขาเปิดวงแดงนะครับแต่แต่พอไล่ยิงมาแล้วเขาก็ปิด พอปิดแล้วเขาก็ไล่ยิงผมต่อ
วงแดงไม่ได้เปิด
พี่ต้าพี่ต้าประกาศเรียกตำรวจมาได้ไหมครับพี่เผื่อเขาจะได้มาอธิบายให้ฟังด้วย
เขาเขาขอพักเขาเขาเข้ามา
พี่ฟ้านี่ไงตลอด
ฮัลโหลครับพี่ต้ามันมีอย่าง
ไม่ไม่ไม่นี่สภานี่สภาไปไปให้ไปดูให้ไปดู
บ้านบ้านที่เราชี้อ่ะพี่ต้า
ครับ
คือพี่ต้าเข้าใจปะตำรวจเขาจงใจแบบขับช้าจากไกลๆให้มองไม่เห็นประตูบ้านอ่ะแล้วขับพุ่งเข้ามาทั้งที่บ้านผมไม่ได้โดนระเบิดอ่ะบ้านผมล็อกอยู่อ่ะ
อันนี้สามสี่รอบนะพี่
ไล่เขาออกไปเขาก็ไม่ออกอ่ะเขาก็จงใจเล่นแบบตีผมในบ้านอ่ะ
ปกติเมื่อวานบ้านโจรโดนระเบิด
คือเขาเล่นเขาเล่นผิดกฎอะ
จอจอ จดให้หน่อย
ค่ะ
จอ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 
คือของพวกผมเขาไม่ระเบิดไงเขาพุ่งตามเข้ามาเลยอ่ะ
เขาจงใจแบบขับออกไปไกลๆแล้วแบบใช้ความเร็วเพื่อทำบั๊กแบบพุ่งเข้ามาในบ้าน
คือภาพมันไม่โหลดอ่ะภาพมันไม่โหลดอ่ะ
คืออาสาเหรอ
ใช่ครับใช่
เพราะ
พวกอาสาพี่
ไม่น่าไม่น่าทำเขาก็พูดว่าตำรวจ
แล้วพอแบบจอดช็อตจะฆ่าได้ไงก็ shift E
เขาแบบเขาเป็น feel แบบ
shift E
ใช่
อืม
เขาดันรถอะผม boost แล้วอะจะถึงแทงทองแล้วเขาก็ไปดันรถแล้วเขาบอก
คือเขาเล่นปืนอ่ะเขาเล่นปืนอ่ะ เรามีบูบูทเข้าไปจะถึงตัวแล้วอ่ะเขา shift E หลบ
ผมเล่นกับพวกจอมยุทธไม่ไหวอะพี่ตา
ตาผมมีด้วยครับ
ครับอันนี้กับกับหมอล่ะหมอ
หมอไม่มี
หมอไม่มีอะไรนะ
ของโจรมีไหม
ไม่มีแล้ว
หมอไม่มี
หมอหมอ
มีมีมยม
หมอผมผมมีนะผมมี
ตาตาผมมีกับตลอดอีกเรื่องหนึ่งครับ
ได้ครับขอตลอดก่อนนะ
เอ่อคือเรื่อง
ขอจดอีก
อ่าคือมีเคสห่ออยู่ถูกไหมครับในนี้แบบว่ามันเป็นแบบว่าเอ่อคนแหกคุกอะครับเขาเลือกที่จะมาไล่คนแหกคุกไม่ได้ไล่ไม่ไม่ได้สนใจห่อนึกออกปะครับพี่ตา
ครับ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่า
อันนี้เป็นไปได้ไหมว่าแบบมันซึ่งหน้าเขาพอดีเขาเลยปล่อยไม่ได้
ไม่ครับเขาดักครับเขาดักจุดเลยเสาสี่อะไรพวกนี้ครับ
ครับ แล้วก็มีอีกอีกเคสหนึ่งก็คือว่าเปิดวงแดงอยู่เลเบลครับ แต่ว่าคือแก๊งตีกันอยู่นะครับ ตรงนั้นไม่มีตอรอเลยเขาเลือกที่จะยิงยิงเนี่ยยิงพวกผมอะครับ
ผมมีเลยอ่ะตรงเนี้ย
ครับ
แล้วก็มีนี่นะพี่ต้าระเบิดบ้านโจรอ่ะ แต่ไม่มีศพในบ้าน
ใช่ใช่
เขาระเบิดบ่อยมาก
พี่ต้า
เหมือนมันวางระเบิดเล่นนะ
ไม่มีศพอ่ะ มันบอกไม่ต้องวางระเบิดไปเลยระเบิดไปเลย
แล้วแล้วก็มีแบบว่าโจรโจรตั้งกลุ่มเซตกันอยู่เงี้ยครับตอรอมายิงเล่น มายิงให้ผมตกรถเงี้ย
ผมว่าควรมีตำรวจประจำแล้วนะพี่ไม่ควร
อ่าน่าจะใช่แล้วครับถ้างั้น
ยิงยาง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือคือเรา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 กรุ๊ปกันอยู่ก็มีตลอมายิงเล่นด้วยเหรอ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วตอนนี้ผมอิ่มมากแล้วอิ่มมาก
โจรโดนแบบนี้ไหมครับ แบบว่าจอดรถอยู่นี่เขาสวนมาเขายิงใส่
เฮ้ยขอบคุณหนึ่งร้อยบาทครับเสียนีลมิดขอบคุณครับเสีย
ประชาชนก็ยังโดนนะ
ไม่ไม่บอกนะ
เหมือนแบบ test ปืนอะ
ใช่ใช่
โอ้โหกระสุน
ได้แล้วครับอยากอยากอยากถามเรื่องจำนวนตอรอหน่อย
ไกลมี skin ด้วย
คือตอนนี้อาสามันสามารถเข้าได้กี่คนนะครับ เปิดรับอาสาทีนึง
แก๊งหนึ่งห้าคนแต่ถ้าเผื่อเกินสองทุ่มแล้วเนี่ยผมไม่ให้เข้าแล้ว
ไอไอไออันนี้นี่มันมันนานนะครับพี่ตายแก๊งหนึ่งเกินห้าคนครับ
ผมผมขอเสนอข้อนึงได้ไหมพี่ตำรวจอาสาเนี่ย
ครับ
คือคือถ้าคุณจะเป็นแบบตั้งแต่เริ่มต้น story อ่ะคุณเล่นให้จบ story เลยได้ไหมไม่ใช่แบบวันแรกคุณเล่นอ่ะวันสองคุณไม่มาเล่นอ่ะ
อย่างนี้ดีกว่าวันนี้เรามีการประชุมไปแล้วอะค่ะ ก็คือมันเกี่ยวกับตำรวจอาสา ถ้าตำรวจอาสาเราจะให้เป็นตั้งแต่เริ่ม story จนจบ story ไม่มีออกนะกันเลยค่ะ
แล้ว
แล้วก็มามาสมัครกลางคันก็ไม่รับ
รถ รถ รถตำรวจนี้คือเป็นเป็นตำรวจอาสาทั้งทั้งหมดเลยเหรอ
เขาเราจะให้ตำรวจอาสาไปกับตำรวจประจำค่ะ
แต่มาครั้งผมเห็นตำรวจอาสาทั้งคันเลย
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับเพราะเวลาเขาทำเคสเขาก็ให้ต้อง
ใช่โยนโยนอย่างเดียวใช่ไหม
ตำรวจอาสาชอบขับรถสีใช่ไหมครับที่ผมเจอ
ใช่ครับ
ไม่เขาจะขับได้แต่รถสี่เขาจะขับได้แต่รถสี่
ชอบพูดว่าครับเฮียครับเฮียตลอด
ไอ้ พี่ต้าผมขอถามเสริมหน่อย
เอ็ม เค ทู พัทอะขาวๆเลยอะ
ขอขอถามเสริมนะครับว่า
ครับ
ไอ้ที่บอกว่าไม่ให้เป็นกลางคันเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันนี้วันนี้ถูกไหมครับ
ใช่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 
ก็เท่ากับว่าคือถ้ามาสมัครตอนหนึ่งทุ่มไม่ทันคือจะไม่ได้เป็นแล้วถูกไหมครับ
อ่าถูกต้องครับถูกต้องครับ
คือเพิ่งเริ่มวันนี้ถูกไหมครับ
อ่า
แสดงว่าเมื่อวานมีมีเคสเข้ามาเออมี
เมื่อวานเมื่อวานมาแต่เมื่อวานมีมาแต่ผมไม่ได้รับ จะเห็นว่าที่ทวิตทวิตให้นะชุดนั้นนะผมไม่ได้รับเลย
กูก็งงที่ตำรวจน้อยมึงก็ด่ากัน แต่ที่อาสาเยอะ
เยอะกว่าวันนี้
ก็ด่าอาสากัน มันไม่ใช่ดิ
เหมือนกันนะ
มาคนละปัจจัยกันดิน้อง
เมื่อวานเขาเหมือนได้ประชาชนมา
มาคนละปัจจัยกันนะเว้ยอันเนี้ยอันนี้คือตำรวจมันเลื้อน
อันนี้ผมไม่ได้แบบว่าไม่ได้ว่าหรือไม่ได้ร้องนะผมรู้สึกว่า ถ้าถ้า
ไอ้ตำรวจมันเลื้อน
ไปเลยทั้งสองวันได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับพี่ต้ามันด้วยความต่างของตลอดเนี่ยทำให้โจรเล่นยากอะไรเงี้ย
ผมว่าอย่างน้อยอย่างน้อยตำรวจอาสาไม่ควรไปกันเองนะพี่ต้าอย่างน้อยก็ควรต้องมีตำรวจไปสักคนสองคนนะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบตำรวจอาสานั่งไปกันสี่คนแล้วแบบเต็มบบอ่ะพูดตามตรงว่าเต็มบบอ่ะ
ใช่ทั้งชนทั้ง
อันนี้ผมอยากรู้อะครับ เห็นโจนเขาพูดเรื่องจำนวนตำรวจคือวันวันที่หนึ่งกับวันที่สองครับจำนวนตำรวจกี่คนเหรอครับ
ใช่วันนี้ตำรวจกี่คนจ๊ะ
ประมาณสี่สามสามสิบห้า
แล้ววันแรกเท่าไหร่
สาม วันแรกเท่าไหร่ครับ
วันแรกห้าสิบ
บวก
วันแรกจะไม่รู้จำนวน
โอ้โหครับติ
อืม
แต่แต่ผมรู้อะ
ไม่เป็นไรครับผมผมไม่ซีเรียสกับเรื่องจำนวนเราครับซีเรียสกับการทำของเขาอะ
ไม่เอา ว่า แก้ไข
ใช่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 
ไม่ต้องซีดิเพราะว่า
เข้าใจนะ
มันไม่ซีไม่ได้หรอกเอาจริงๆเพราะว่าเดี๋ยว story อื่น ถ้าพวกคุณไปเล่นแล้วเจออีกก็มัน มันก็จะทำให้ไม่อยากเล่นอะซึ่งพวกผมก็เจอกันเหมือนกันไง
คือคืออย่างเงี้ยคือ คือถ้ามันแบบเสมอต้นเสมอปลายอะผมเข้าใจนะการกระทำของเขาอะ
อ่านั่นแหละ
แต่แบบอันนี้ไงมัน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 หายเกินไปอ่ะมันหายเกินไปแบบมันห่างเกินไปอ่ะ
แต่เห็นว่าวันแรกหก
ไม่เจอตำรวจไม่เจออะไรเลยไง
ตอรอ
ใช่
วันแรกหกสิบ
เล่นกันเล่นกัน
คือตอนนี้เหมือนไม่รู้ว่าขอขออนุญาตพูดดีกว่ามันพูดไม่ไม่ดีก็ได้ก็เหมือนตอนนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังคิดว่าแบบอ่าอาสาที่เป็นสายสี่มันมันโฟกัสเราทั้งคู่
มันเลื้อนอะพี่มันเลื้อนอะพูดง่ายๆเลย
ใช่
ผมไม่รู้นะผมไม่โดนผมไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะแต่ผมยังไม่เจอ
ประมาณเขาเล่น มั่ว เขาอยากทำอะไรก็ทำเงี้ยพี่ตา
ไม่ไม่เหมือนมันใช้อำนาจของตำรวจนะพี่
มันคอไฟ ยังกับแก๊งอยู่บ้านอะ
คือเอาจริงๆผมว่าเขารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเขามีปัญหากับพวกผมทั้งสองแก๊งอะแต่ว่าเขาเลือกที่จะเป็นอาสาแล้วมาเล่นแบบเล่นเหี้ยๆอะพี่ มันก็ยิ่งแบบ
รู้อยู่แล้วด้วย
เออ
วลามาเนี่ยเขาก็ต้องขอไปนอน
ในมุมในมุมนั้นอะพวกผมไม่ได้ไฟท์กับตำรวจไงผมเลยไม่ได้เห็นไม่ได้
อืม
ผมมาถามผมเลี่ยงไงเพราะยังไงผมว่ามันต้องมีการปะทะกันอยู่แล้วกับตำรวจอาสา
แต่ผมโดนบ่อยนะไอ้ไอ้ขับผ่านปาดวัดคนเนี่ย
โอ้ผมโดนโคตรหลายนัดในโรงพยาบาลอ่ะขับผ่านเช็คหน่อยอะปั้งปั้งหน่อยอะ
เอาง่ายๆไอ้ตำรวจสายสี่แหละคือเขาจับผมใช่ไหมผมนั่งอยู่บนรถแล้วเนี่ยแก๊งผมเนี่ยขี่มาขี่แบบเฉียวแบบชนนิดเดียวอ่ะเขานั่งด่าบนรถเลยไอ้เหี้ยแม่งชนกูทำเหี้ยวะเดี๋ยวกูทุบแม่งเลยควายนั่งด่าแล้วผมก็นั่งอยู่บนรถผมผมก็ถามฮัลโหลครับตำรวจ
แบบนี้
ผมก็ถามว่าอันนี้ด่าใครครับตำรวจอ๋อเปล่าครับด่าตำรวจกันเองครับวะฮะมึงเพิ่งชนกับพวกกูเมื่อกี้มึงมึงด่าเสียหลักเลย แต่บอกด่าตำรวจกันเองมึงบ้าปะเนี่ย
โอเคเออเดี๋ยวเก็บไปคุยกับผบแต่ว่าแต่ story อ่ะไม่ต้องห่วงอยากให้เดี๋ยวตอนมันจะมีจำกัดนะว่าหนึ่งคู่จะมีตำรวจเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็
ให้มันเสมอต้นเสมอปลาย
อาสาอย่างที่บอกก็คือถ้าเผื่อเริ่มไปแล้วจะไม่ได้รับแล้วไม่ได้รับรวมถึงอ่ะก็ก็สนใจข้อเสนอที่บอกว่าก็ถ้าเป็นแล้วก็ต้องอยู่ให้จบ
ใช่ใช่
ก็คือจะไม่รับกลางคันละไม่ว่าจะตีกี่วันแล้วแต่
ถ้าตำรวจเยอะๆสนุกนะผมว่าผมได้แบบ feel feel เมื่อก่อนเลยอะเป็น feel แบบไปตรงไหนก็เจอแบบเหนื่อย
พิสุทธิ์พิสุทธิ์ save เบอร์มาดิ save เบอร์มาดิหกแปดหกอ่ะไอโยชิอ่ะ
กดอ่ะไอคือผม
save เบอร์มาดิ
อยู่แล้วผมยิงสวน
หก
แต่พอผมโดนจับแล้วมาจับว่าผมทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่คือผมก็อุ้มอยู่แล้วผม
เจ็ดสองศูนย์สี่
ผมก็ยืนเถียงกับเขาในสอนอเขาบอกว่าผมเขาบอกว่าผมทำร้ายร่างกายเขา
เดี๋ยวตรงตรงนี้อ่านเดี๋ยวตรงนี้ให้ผบมาชี้แจงตรงนี้ผบเขาพอดีเขาบอกว่าเขามีติดธุระเขาเลยขอพักก่อน
พี่ต้าครับ
ไม่มันไม่มันไม่เกี่ยวเราอุ้มอยู่ไอ้บอมันไม่โดน
ไม่โดนมีตำรวจ
เออยิงอยู่บนรถอะไม่โดน
ครับพี่ใส่ปีกนางฟ้าครับ
ครับ
เปิดคือเปิดวง
ก็มันมึนไง
มันมีแบบก็มีทั้งฝั่งผมและฝั่งฮิโรชิครับ แต่เขาเลือกที่จะยิงฝั่งผมอย่างเดียวครับ
มันมัน
เปิดวงแดง
มันมีปีกนางฟ้าวะแจ๊ที่ไปอาสา
ผู้ชายครับผิวดำๆครับปีกนางฟ้าทรงผมโมฮอคครับ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองให้เขามาเคลียร์ดูให้เขามาเคลียร์ดู
เออผิวดำนั่นแหละคนผิวดำอะที่เขาบอกผมทำร้ายอะ
ไม่มันมันจบไปแล้วเว้ยมันแก้อะไรไม่ได้แล้ว
ไม่มันเป็นเคสมันเป็นเคสแรกถือว่าเราเป็นแบบเคสเคสวัดวัดแรกละกัน
เอาเอาเป็นว่าต่อไปไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่สอบถามหน่อยว่า
เลย ไม่ไม่ไม่ได้อยากให้ได้เอาเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ย
หมอทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ครั้งหน้าไม่อยากให้
ในเวลา story น้อยนะผมว่าหมอบทบาทเขาน้อยมาก ใช่หมอหมอทำหน้าที่อะไรบ้างอยากรู้มาก
ตรงนี้พรุ่งนี้ให้เขามาชี้แจงเนี่ยผมก็ก็อยากฟังพรุ่งนี้
เพราะว่าผมเจอแบบหมอมือ
อะไรนะ
คู่
หมองอมอ่ะ
ไม่สนใจอะไร
ได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วลองลองมา
ได้ครับ
ถามลองมาปรับปรับดู
ไม่วันนี้เขาประชุมแก๊งกันพวกเราไม่ได้รู้เรื่องเลยสองแก๊งเรื่องนี้
แล้ว
ใช่
ก็
เดี๋ยวซอฟสรุปให้ฟังก็ได้ค่ะให้พี่ต้าคุยก่อนเลย
ไอโอเคงั้นทางตรงนี้อ่าโจรรับ protect ไหมครับ
รับครับรับ
รับอยู่แล้วครับกระถิ่นรอเยอะมาก จนก็พ่อป่า
เฮ้ยพี่ของอะไรอ่ะ
ช่วงเวลามี story ยังมีกระถินมาหาเลย
กี่ใบอะตอน
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
ทั้งหมดจบที่ห้าสิบห้าค่ะพี่จริงๆเขาเป็นร้อย
ก็สิบสี่สิบสี่วันแล้วกันของโปรเทคโจนเนาะแล้วห้าสิบใบ สิบสี่สิบสี่สิบสี่
เหรียญแดงนี่เอาไว้ไหน
พี่ต้าครับมีไอ้นี่ไหมครับ มี support บัตรเหมืองบัตรมงบัตรเหมืองไหมครับพี่ชาย ซัดกันนักอยู่นะ
นักจริงนะ
นักจริง
หมดตำรวจไปเยอะด้วยนะ
คือว่า มันอยากช่วยนะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นแบบว่าพอเดี๋ยวจะกลายว่าตีตีจบตีจบช่วยตีจบช่วยหมดเลยอะ
เฮ้ยแต่จริงๆนะค่าบัตรประกันถูกมากเลยนะ ทุกคนต้องลองเข้าดู
แปลก
เข้าพี่
อ่ะของของฮิโรชินี่คือกับสายสี่นี่คือยังไงอ่ะมันต้องยังไงต่อของของโจนนี่ตรงนี้เดี๋ยวแยกย้ายได้เลย
นะครับ
ขอบคุณครับโจนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สนุกมากครับสนุกมากครับสนุกมากครับ อะไรล่วงเกินไปขอโทษด้วยนะครับ
เหมือนกันครับลูก
ถ้าด่าไอ้ไอ้หน้าอะไรไปก็ผมแต่ผมไม่ได้ด่านะก็ขอโทษ
เออ
ฟ้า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 
ไอ้
ต้าสายสี่ต่อเลย
เห็น
พี่ต้าพี่ต้า
ขนาดนี้กูนึกว่าโอ้โหจบไปลง
ผม ผมอยากรู้ว่าพี่กับสายสี่อ่ะผมผมผมอยากรู้เว้ยว่า ที่วันนั้นที่พี่บอกอ่ะบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกับเขาหลังจบแล้วคือตั้งแต่วันนั้นอ่ะคือเขาเล่นวันที่หกถูกไหมพี่ แต่อันเนี้ยคือมันผ่านวันที่หกมาห้าวันจนวันเนี้ยวันที่สิบเอ็ดแล้ว
มาถามมาคุยได้ไหมแต่แต่บอกก่อนว่าไอ้เรื่องไอ้เรื่องแผลอะไรที่มันผ่านมาอาจจะไม่ได้ให้แต่ว่าเรื่องที่เขาแบบคุยว่าเออถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะจะเล่นให้อ่ะมันมันพร้อมยังอะไรคุยคุยได้
โอ้โหมันมันไม่พร้อมหรอกพี่แต่สุดท้ายแล้วมันมาเป็นตำรวจมันมาเลื้อนใส่พวกผมอ่ะคืออันนี้ผมขออธิบายเหตุการณ์หน่อยพี่ ผมว่าคนในแก๊งผมน่าจะมีหลักธงหลักฐานอะไรกันเยอะพอสมควร อย่างกรณีไปไล่เคสเพื่อนอย่างเงี้ยพี่ ไอ้บารอนอยู่ปะ คือแก๊งผมมาไปไล่เคส มึงอธิบายให้เขาฟังนี้เรื่องที่มึงไปไล่เคสเพื่อนแล้วที่โดนตำรวจยิงแบบ ตอนที่เราไปไล่เคสเพื่อนอ่ะ เราก็ไปไปหลุดต่ออะโดนหลายรอบมาก
รู้อะคือตำรวจก็รู้นะครับว่าว่าศพของศพเพื่อนผม คือเขาเขาก็ไล่ตามผมแบบไล่ยิงอะ ก็คือยิงยิงตกรถเลยคือยิงตกรถแหละ ทั้งทั้งที่ timing นั้นนะคือผู้ผมอะต้องรอดละ กลับมาโดนต่ออะพี่พี่ตาพอเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจแต่เรื่องการกระทำอาสานี่มันมันเอามันเอามาซื้อไม่ได้อะ
แต่เขาก็รู้ตัวเองไงพี่ทุกอย่างมันก็มันก็มีผลของการกระทำนี่พี่
ลองลองไปคุยต้องอยากให้ฟ้าลองไปคุยอ่ะลอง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 ไปลองไปเรียกคุยดูก่อน
ถูกปะ อ้าวถ้าถ้าอย่างนั้นนะพี่บอกว่าถ้าถ้ามันเป็นอย่างอย่างนี้ อย่างนี้สมมติ อันนี้สมมตินะพี่สมมติสายสี่มีตีกับโจรแล้วพวกผมหมั่นไส้เอสสี่แล้วผมก็เข้าไปเป็นตำรวจแล้วผมก็บึ้มบั้มได้ดิถูกปะสุดท้ายแล้วอะ อันนี้มานั่งด่าพวกผมมาอะไรแบบเละเทะอะในในชุดตำรวจอะ มันก็รู้ตัวว่ามันมีปัญหากับทางผมแล้วก็โจรอยู่อะทำไมมันทำไมมันไม่ ไม่เลือกทางที่แบบทางตรงกลางอะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเพิ่ม เลือกที่จะไม่เป็นไม่ดีกว่าเหรอทำไมมันถึงมาเป็นเพื่อที่จะเพิ่มแผลตรงนั้นนะพี่
ตรงนี้ตรงนี้สภาอยากให้ฮิโรชิไปไปคุยกับ เอส ซี เองก่อนอ่ะมัน มันยังเอามาเป็นประเด็นไม่ได้จริงๆอ่ะ เรื่องพอมันไปเป็นอาสาแล้วมันมันบานปลายอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าถามว่าเขาเขาจะจะมีจะมีแต่ก็คงต้องเรียกคุยแหละเรื่องของการกระทำอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าอาจจะไม่ได้ให้เป็นอีกหรือว่ายังไงก็ มันก็ต้องเป็นเรื่องของทางตำรวจกับสภา ก็เลยอยากให้ฟ้าแหละไปไปคุยหรือว่าลองไปไปทวงสัญญาหรือว่าลองไปถามดูว่าเออเกิด ว่าเจอมาประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยรู้สึกแบบนี้แบบนี้ แล้วก็อยากจะทำแบบนี้อะไรเงี้ยครับ แต่อย่างน้อยๆก็ไม่อยากให้ติดแผลกันไว้แบบเนี้ยก็ลองอยากให้ลองไปคุยดู
อืม
หรือว่าเร็วๆเร็วๆนี้มันจะมีเล่นฮาร์ปมีอะไรก็ลองลองชวนจองไว้ดู
พี่ก็รู้เรียกมาคุยมันไม่เล่นอยู่แล้วแต่มันมันกวนส้นตีนพี่พวกมันอ่ะ ผมว่าพี่รับ report มาผมว่าพี่พี่ก็น่าจะรู้ว่ามันกวนตีนแค่ไหนอ่ะไม่งั้นโจรเขาคงแบบ ไม่ได้หงุดหงิดเขาอ่ะ
เข้าใจ
มันเด็กกวนส้นตีนอ่ะ แต่ขอน้ำผมก็ส่งให้พี่ดูไปแล้วนี่ที่มันโพสต์ด่าผมอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คือมันอ้อนตีนอ่ะพี่ แต่แบบมึงไปโพสต์ด่าพวกกูข้างนอกไอ้เหี้ยแต่ข้างในไม่สามารถทำอะไรได้
คือแบบบางทีเหมือนมาเป็นแล้วเล่นไม่สนเงี้ยสภาบางครั้ง
เออ
ผมผมวิ่งจะแบบไปขับปกติเลยนะครับจะไปช่วยเพื่อนในคุกอะทั้งทั้งที่แบบก็ขับปกติอะเขาไม่ได้เปิดหัวเปิดอะไรเงี้ยมายิงล้อบ้างแล้วก็แบบบอกให้จอดอะไรเงี้ยคือผมก็จอดให้เขาดูนะที่จริงเขาต้องเรียกแบบเปิดหัวเปิดอะไรเงี้ยผมรู้ว่าเออเขาจะแสดงตัวแบบขอค้นนะ
ไม่อันนี้อันนี้ไล่มั่วหมดเลยกูขี่เข้ามา
อยู่ดีก็แบบยิงยิงเลยอ่ะ
เออ
บอกจอดหน่อยจอดหน่อยคือมันมันไม่ใช่ครับ
กูเผลอ กูเผลอขี่เข้ามาในวง อี เอ็ม พี อ่ะทั้งๆที่ไม่ใช่วงเหลืองวงแดงนะเว้ยแม่งยิงกูล่วงแล้วก็จับกูเฉยเลย ไอ้เหี้ยกูถามมึงยิงกูทำไมเนี่ยกูเผลอหลุดเข้ามาในวง อี เอ็ม พี มึงจับกูทำไมเนี่ย
ไม่ได้แสดงเลยว่าจะขอ
ไม่ตอบ
ขออะไรเงี้ยบอกก็ไม่เปิด
เหมือนเหมือนเข้ามากวนตีนเล่นๆอ่ะเพราะไม่โดนอยู่แล้ว
เพราะว่าพวกผมมาใช้รถสีสีขาวสีเทากันอยู่แล้วมั้งเขาก็รู้ว่าแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรอ เหมือนแบบเขาจ้องอยู่แล้วอ่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ขอคุยกับสายสี่ ก่อนพี่ยังไงได้เรื่องยังไงอาจจะเรียกฮิโรชิมาทีดึกๆนะ
ไม่ถึงพี่คุยมันมันก็ไม่เล่นอยู่แล้ว มันมันมันมีกับผมหลายอย่างแล้วพี่พวกมันอ่ะ
มันแบบมันไม่พร้อมมันพร้อมไม่พร้อมไม่รู้แต่ว่ามันไม่เล่นแต่มันก็กลัวส้นตีน
เออ
คือจะมองเป็นภาพนี้มากกว่าครับเหมือนแบบเขาเขากล้าที่จะล้อหลอกได้เพราะเขารู้แบบเออกูไม่ผิดหรอกกูเข้ามาเลื้อนเข้ามาอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ล้อหลอกเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้อย่างเงี้ย
นึกภาพออกนึกภาพออกเลยเหมือนอาก็พูดตรงเหมือนใช้ช่องโหว่ไปใส่เครื่องแบบแล้วก็แล้วก็ไปไอ้นั่นเรา เลยเลยบอกว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้อยากจะ ลองเรียกมันมาอยู่เพราะถ้าคืนนี้คง แม่งคงไม่อยู่แล้วล่ะ นะแล้วจะได้ประมาณนั้นก่อนอ่ะเดี๋ยวลองเรียกมา
อ่ะอันนี้ผมผมถามเผื่อได้ไหมครับ แล้วถ้าถ้าสุดท้ายแล้วมายืนเถียงกันหน้าสภาเหมือนเดิม แต่ถ้าผมมีหลักฐานนี้มันเปิดได้ใช่ไหมครับ เปิดให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ไอเรื่องเรื่องของตำรวจผมคงไม่ไปรื้ออยู่แล้วล่ะแต่ว่าเรื่องของการกระทำมากกว่าผมมองว่าเขาไม่มันไม่ต้องเถียงอะถ้าเขาผมว่าเขา
กลัวแบบมายืนเถียงว่าไม่ได้ทำนะไม่อะไรอีกเดี๋ยวมันจะเป็นอีหลอบเดิมอีกครับ
ช่างมันนะเรื่องนี้ผมอยากให้เขารู้อยู่แก่ใจมากกว่า ไม่เอาไม่เอาหลักฐานอะเอาเอาเอาแบบความรู้สึกลูกชายมาคุยดีกว่า แล้วเขาจะคุยแบบไหน อันนี้ก็แล้วแต่เขาอีกทีนึง
โอ้มันติดกลัวส้นตีนไว้ยไอ้เหี้ยกูบอกให้
ผมก็อยากอยากอยากคุยว่า เออถ้ามันมัน
ไอ้สัตว์
ก็ไม่เหมาะสมอะเนาะ
ถ้ามันไม่กลัวส้นตีนอ่ะมันไม่โดนอะไรหรอกไอ้เหี้ยกูบอกให้
ส่วนตัวผมที่ใส่อาสาเข้าไปเจตนาคืออยากให้มันสนุกให้มันได้เล่นกันได้อย่างเงี้ย ไม่ไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้อยากให้ใครเอาช่องโหว่ตรงนี้ไป
เข้าใจครับ เข้าใจตรงนี้ครับ
ไอ้เหี้ยห่วย
อ่ะประมาณนั้นที่เราชี้ตรงนี้เดี๋ยวแยกย้ายก่อนพักผ่อน พรุ่งนี้ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้
เฮ้ยมีเหรียญ cash ปะ
คุยด้วยอะ
มีเหรียญ cash ปะเหรียญ cash ต้องเอาไหมแม็กเหรียญ cash ต้องเอาไหม
เอออย่าจะพาสภาบ้านจัดการให้สภา
โอเคโอเค